ดูแลเป็นหูเป็นตาค่ะที่อุดรธานีมีคุณครูสาวท่านหนึ่งนะคะเก็บรวบรวมหลักฐานเป็นภาพถ่ายอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งในภาพมันเป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็มีไส้กรอกอยู่ชิ้นหนึ่งโดยบอกว่าเนี่ยคืออาหารกลางวันของเด็กอันนี้ค่ะพี่กรณ์
ค่ะ ค่ะ อืม หนึ่งมื้อกินแค่นี้เหรอ
กินแค่นี้ก็เลยนำไปยื่นเรื่องร้องกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาค
ยังไงอะ
6 อุดรธานีนะคะตอนนี้เห็นว่าเจ้าหน้าที่รับเรื่องแล้วลงพื้นที่มีการตั้งกรรมการสอบทางฝั่งของโรงเรียนก็ชี้แจงนะคะว่ายืนยันพร้อมให้ตรวจสอบอาหารกลางวันของโรงเรียนที่ให้เด็กๆกินมีคุณภาพอย่างแน่นอนเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่มาไล่เรียงกันการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมมีการไปตรวจดูอาหารกลางวันของโรงเรียนวันนี้เนี่ยวันที่ลงไปดูกันเนี่ยนะคะเป็นเมนูข้าวหมูแดงมีน้ำซุปด้วยมีผลไม้เป็นแตงโมค่ะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าโรงเรียนนี้มีนักเรียนชั้นอนุบาลจนถึงป.6
ค่ะ
ทั้งหมด 89 คนงบประมาณที่ได้รับจัดสรรมาตามจำนวนเด็กนะคะตกหัวละ 27 บาทต่อคนต่อวันมีคุณครูเวรค่ะเป็นผู้รับผิดชอบจัดซื้อวัตถุดิบไม่ต่ำกว่าวันละ 1,400 ถึง 1,600 บาทก็เป็นไปตามงบประมาณสำหรับวันที่เป็นประเด็นร้องเรียนชี้แจงแบบนี้ว่า 26 ธันวาคม 2566 วันนั้นทางโรงเรียนจัดงานปีใหม่ค่ะเด็กนักเรียนร้องขอเมนูบะหมี่ทรงเครื่องเพราะว่าเด็กๆชอบกินใช่ค่ะแล้วในเมนูนี้เนี่ยอย่างนี้ค่ะ
อ๋ออยากกิน ค่ะ
ผัดนะเนาะพี่กรณ์ก็จะมีหมูเนื้อผักผลไม้ครบตามหลักโภชนาการ
ค่ะ ไส้กรอก คือภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ในหม้อก็เป็นบะหมี่ทรงเครื่องที่เขาสำเร็จเสร็จสิ้นกำลังจะแจกตักให้กับนักเรียนแล้ว
แล้วจานนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีแค่นี้โรงเรียนชี้แจงว่าจานนี้เป็นของเด็กพิเศษคนหนึ่งน้องจะกินเฉพาะเส้นบะหมี่
เออ อ๋อชอบแบบนั้นขอแค่นั้น
เด็กกินแค่เส้นบะหมี่ไม่เอาไข่ไม่เอาหมูไม่เอาลูกชิ้นไม่กินอะไรเลยใช่ค่ะขอแค่เส้นบะหมี่ส่วนเด็กคนอื่นๆก็จะตักเต็มจานกันทุกคนแล้วก็ครบทุกอย่างด้วยยืนยันว่าโรงเรียนทำตามระเบียบและอาหารกลางวันเด็กได้คุณภาพตามหลักโภชนาการในทุกๆวันฟังท่านผู้อำนวยการยืนยันค่ะ
ไม่เอาผัก
มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ ก็ไม่ทราบจุดประสงค์ของน้องนะคะว่าอะไร ซึ่ง ในสิ่งที่เราทำนะคะ ว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นตามข่าว ก็คือเราสามารถ สอบถามจากพยานได้ค่ะ พยานบุคคลได้นะคะ ก็คือแม่ครัวจิตอาสา รวมทั้งผู้ปกครองของเด็ก รวมทั้งตัวนักเรียนก็ได้ค่ะ
อีกท่านหนึ่งคือรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหนองคายเขต1คุณธิติพรเขมกรรมนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณครูคนนี้นะคะคุณครูที่เอาภาพเนี่ยไปร้องนะได้มาร้องเรียนตามเพจออนไลน์แล้วด้วยซึ่งผู้บริหารก็ไม่ได้นิ่งนอนใจลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงมาแล้วไปถึง2ครั้งค่ะไปดูพบว่าขั้นตอนการดำเนินการทั้งวัตถุดิบอาหารเมนูอาหารงบประมาณทุกอย่างทางเขตตรวจแล้วว่าถูกต้องแล้วทำรายงานถึงผู้บังคับบัญชาไปแล้วแต่ปรากฏว่าก็มีการไปร้องเรียนกับหน่วยงานอื่นให้ช่วยตรวจสอบอีกเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงนะคะเนื่องจากว่าผ่านกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงไปแล้วคือไปร้องกับทางเขตพื้นที่การศึกษาใช่ไหมคะทางเขตลงพื้นที่มาสอบแล้วถึง2ครั้งทุกอย่างปกติคุณครูท่านนี้ก็เลยไปร้องต่ออีกหน่วยงานอื่นๆต่อไปอย่างเงี้ยค่ะทางเขตก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวตั้งกรรมการพิเศษขึ้นมาสอบอีกครั้งหนึ่งซึ่งคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริงเนี่ยนะคะจะมีกรอบกำหนดเวลาภายใน30วันส่วนในวันนี้เนี่ยคุณครูที่ร้องเรียนลางานค่ะหมายถึงวันที่ลงพื้นที่ไปสอบเพิ่มเติมกันเนี่ยนะคะก็เลยยังไม่ได้คุยกันส่วนเอกสารในการเบิกจ่ายค่าอาหารกลางวันมีการตรวจสอบแล้วเหมือนกันคือทางเขตพื้นที่ศึกษายืนยันว่าทุกอย่างปกติค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะทีนี้ก็ต้องไปสอบถามผู้ปกครองว่าถ้าคุณเห็นภาพว่าลูกคุณกินแค่เนี้ยมีแค่เส้นกับไส้กรอกชิ้นเดียวเนี่ยมันเป็นยังไงปรากฏว่าผู้ปกครองของเด็กคนนี้ค่ะยืนยันว่าลูกตัวเองเป็นเด็กพิเศษจะกินเฉพาะสิ่งที่อยากกินเท่านั้นแล้วก็ทางโรงเรียนน่าจะตามใจ
อืม ค่ะ อืมๆ ค่ะ
นะคะเพราะว่าวันนั้นเป็นเมนูบะหมี่ทรงเครื่องเพื่อนๆเขาก็กินกันปกติแต่ลูกของตัวเองอยากกินแต่เส้นอย่างเดียว
อืม ค่ะ
เป็นนิสัยของลูกบางวันไม่ใช่แค่นี้นะคะเขามีกับข้องกับข้าวอะไรให้เยอะแยะแต่ลูกจะกินแค่ข้าวเปล่า
อืม ค่ะ
หรืออาจจะเอาแค่ขอซอสมาเหยาะใส่ข้าวคลุก
อ๋อ
ลูกจะกินแค่นั้นแม่ครัวที่ทำอาหารให้ก็มาเล่าให้ฟังว่าเป็นห่วงนะทำไมน้องกินแค่นี้มาบอกผู้ปกครองด้วยนะคะดังนั้นผู้ปกครองรู้ทุกอย่างเลยว่าลูกจะกินแค่นี้อันนี้ก็เนี่ยเป็นบางวันนะคะน้องจะได้มาเป็นชามๆแบบนี้นะคะซึ่งมันแตกต่างจากเด็กทั่วไปก็ผู้ปกครองก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเข้าใจลูกแล้วก็ไม่ได้โทษโรงเรียนนะคะอันนี้ก็แสดงว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
โรงเรียนเขาก็ตามใจพอสมควรนะแม่ครัวเขาก็ตามใจนะ
ไม่คือถ้าตักไปแบบเนี้ยแล้วเด็กจะไม่กินเลยอย่างเงี้ยค่ะกลัวจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเด็กก็ยังได้กินอะไรบ้างอืม
อะไรที่อยากกิน ใช่หนูอยากกินอะไรลูกเด็กบางคนบอกว่าหนูไม่เอาผักอ่ะก็เอาเส้นเอาไส้กรอกเอาลูกชิ้นหมูอะไรไปนะคะส่วนผู้ปกครองอีกรายบอกว่าถ้าถามลูกตัวเองนะอันนี้ไม่ใช่เด็กคนเมื่อกี้แล้วนะคะ
อื มๆๆ อืม ค่ะ
บอกว่าก็พอใจกับเมนูอาหารของโรงเรียนไม่เคยไม่อิ่มนะแต่นี่อิ่มจนได้ห่อกลับบ้านด้วย อ้าวโหเป็นยังไงคะถ้าแบบว่ากินกันไม่หมดเนี่ยเอากลับบ้านได้ลูก
โอ้โห อื ม
อาหารแต่ละวันจะมีอาหารมีผลไม้บางวันมีน้ำหวานมีของหวานค่ะคุณครูจะแจ้งให้ทราบตลอดว่าอาหารกลางวันจะมีอะไรบ้างก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทั้งโรงเรียนด้วยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมลองดูภาพในถาดของน้องๆนะเมื่อสักครู่จะเห็นอยู่
ค่ะ ล้นนะ
แวบหนึ่งนะว่ามีครบทุกช่องมีผักผลไม้นี่เนี่ยค่ะอันนี้นะน้องน่าจะทานกันไปบ้างแล้วก็ดูทานกันได้อิ่มอร่อยดีนะคะดังนั้นเนี่ยทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็ออกมาบอกเหมือนกันว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณครูที่ถ่ายภาพไปเนี่ยต้องการอะไรนะก็อยากจะให้ดูภาพรวมว่าเด็กๆส่วนใหญ่นะชื่นชอบนะคะ
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ฟังความทางฝั่งของคุณครูผู้ร้องนะคะ
ถูกต้องใช่ค่ะ
เพราะว่าวันที่ทางเขตลงพื้นที่ไปเนี่ยไม่เจอคุณครูท่านลางานพอดี
ค่ะ
เดี๋ยวรอค่ะ เพราะตอนนี้ทางเขตก็ตั้งกรรมการสืบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมภายใน 30 วัน ไปต่ออีกหนึ่งครูค่ะ ที่บุรีรัมย์คุณผู้ชม ผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ลำปลายมาศผู้ปกครองรวมตัวกันออกมาร้องขอความเป็นธรรม เพราะครูประจำชั้นยักยอกเงินออมเด็กนักเรียน
เอา
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงป.6 เลย
โถเด็กอนุบาล
ทั้งหมด ตั้งแต่อนุบาลค่ะพี่กรณ์จนถึงป
เงินเด็กอนุบาล
.6 เงินเด็กเล็กเลย
ยังเอา
เด็กเล็กยันเด็กโตค่ะอนุบาลถึงป.6 นะคะ
ค่ะ
72 คนเอาไปใช้นะคะเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
530,000 บาทตั้งแต่กันยาปี 65 มาแล้วเรื่องมันแดงนะคะก็มีการเจรจาไกล่เกลี่ยคืนเงินไปบางส่วน 200,000 กว่าบาทไปแล้วนะคะส่วนที่เหลืออีกกว่า 300,000 เนี่ยนะคะทยอยคืนให้เป็น 3 งวดภายใน 3 ปีก็คือ 67 ถึง 69 แต่ผู้ปกครองกลัวว่าลูกหลานจะไม่ได้เงินค่ะเลยไปแจ้งความเอาไว้ก่อนล่าสุดผอ.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 บอกว่าตอนนี้รอโรงเรียนสรุปส่งรายงานมาจะได้สอบข้อเท็จจริงกันต่อไปรวมถึงออกคำสั่งย้ายครูคนนี้มาช่วยราชการที่เขตจนกว่าผลสอบจะเสร็จสิ้นนะคะจากนั้นจะได้ลงโทษกันตามระเบียบต่อไปแล้วก็หาแนวทางช่วยเหลือเยียวยาเด็กนักเรียนที่ถูกยักยอกเงินด้วยค่ะแล้วก็จะเพิ่มมาตรการไปเข้มงวดทุกโรงเรียนกรณีที่มีการออมเงินกันในโรงเรียนด้วย
อันนี้ก็เกินไปเอาเงินเด็กไป้ใช้นะคะใช้หนี้ของตัวเองนะคะ
เอาเงินเด็กไปใช